Not sure if you know this, but when we first met, I got so
วันนี้ผมก็มางานแต่งงานครับบอลกับการนะครับ เพื่อนๆเจ้าสาวก็จะมีอะไรพูดกับ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ คนแรกนะครับน้องจายครับผมอ่าโอเคครับ
สวัสดีค่ะ ก็ดีใจกับบอลกับการด้วยนะคะ แต่ยังไงคืนนี้ขอสองแล้วกันนะคะ
ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่บอลกับการได้แต่งงานกันแล้ว ก็รีบมีลูกเร็วๆนะคะ อย่าทำให้เพื่อนๆอิจฉาให้มากนักค่ะ
ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจที่บอลกับการรักกันมากขนาดนี้อิจฉาอะ
ก็รักเพื่อนคนนี้มากเลยค่ะ ก็ขอให้ครองรักกันตลอดไป แล้วก็มีน้องให้อุ้มไวๆด้วยค่ะ
ค่ะ อยากบอกคำเดียวนะคะ อิจฉาจังเลย <laughs> เอ่อฝากบอกเจ้าบ่าวด้วยแล้วกันนะคะ ดูแลเพื่อนฉันดีๆนะจ๊ะ แค่นี้ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนการกับเพื่อนบอลมีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดี ท่านผู้ชมกล้องไหนครับ นี่นะครับสองกล้องครับของกล้องนี้จับผมสโลว์มากล้องนี้ครับโอเคครับ น้องการครับ พี่ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ น้องบอลด้วยแล้วก็ จะมีคนเข้ามา เปิดเผยความลับอะไรบางอย่าง ขอเสียงตบมือให้กับพี่ตี ผู้ที่กุมความลับของทุกคนอยู่ ของพี่คนนี้เชิญครับ
ครับอ่าอย่างอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องสาวสุดที่รักของผมคนหนึ่งนะฮะที่ว่าได้อ่าการดูแลแล้วก็เอาใจใส่มาอ่าการกินการอยู่ด้วยอะไรต่างๆ ทางในกรุงเทพ อ่าณวันนี้ได้มางานน้อยรู้สึกปลื้มปิติและยินดีมากครับกับน้องสาวคนนี้ และที่ดีใจที่สุดคือน้องสาวผมคนนี้ได้เจ้าบ่าวที่แบบ ซึ่งยอมรับว่าดีมากๆคนหนึ่งสำหรับอ่าในการที่ว่าผมได้สัมผัสมา ก็ต้องยอมรับก็คือขอฝากชีวิตแล้วก็ความหวังต่างๆ ของน้องสาวคนนี้ ไว้ให้ทางเจ้าบ่าวดูแลตัวแทนของผม ซึ่งตัวผมอยู่ทำงานทางกรุงเทพน้องผมอยู่ทางเหนือ ทางเชียงใหม่ทางลำปาง ก็ขอให้ เอาแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บถือแป๊บนึงการมานี่แป๊บนึงอะ การการมานี่แป๊บนึง งานแรกที่จะร้องอาจจะร้องอืมต้องยอมรับว่าน้องคนนี้ บางครั้งเป็นผู้ใหญ่สำหรับผมอีก น้องคนนี้ เป็นคนแรก ที่กล้าดุ กล้าว่า และกล้าติผมต่างๆน้องคนนี้ดูแลผมยามที่ผมเจ็บ จากความรู้สึกอะไรต่างๆน้องคนนี้ไม่เคยทิ้งผม และ ยอมรับว่า ครั้งนี้ผมมีความสุขจริงที่น้องผมได้ เจ้าบ่าวที่สามารถดูแลและแบบทุกอย่างทำแทนผมได้ซึ่งอยู่ทางนี้ ไม่มีอะไรมากพี่บอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่กับน้องคนนี้ถึงจะไม่ใช่แบบคานตามกันมาหรือว่าพี่น้องกันที่แบบ ไม่ใช่จากสายเลือด แต่มั่นใจพี่คนนี้ที่อยู่กรุงเทพที่อยู่กับน้องมาหกปีเจ็ดปีรู้จักน้องมา คือน้องเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับในตัวพี่ ก็
รักพี่ตีนะ
เสียงตบมือสำหรับพี่ตีครับ อ่า ตบมือยังไม่พอตบมืออีกตบมืออีก พี่ใหญ่ของเราพี่ใหญ่ของเราครับโอ้โหพี่ใหญ่ของเรา ขอบคุณพี่มากนะครับ
Couldn't speak in that very
ก็ขอบคุณเพื่อนนะคะที่มาร่วมงานการวันนี้ วันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าไม่เหนื่อยค่ะ แต่ว่ามีความสุขที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนเหมือนที่บอลบอกค่ะว่ามันเหมือนภาพฝันของเราสองคน แล้วเราก็ทำมันได้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่มาจากออสเตรเลีย จากกรุงเทพพี่ที่คิดว่าจะไม่มาก็มา พี่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่การรู้สึกว่าเขาเป็นเป็นเหมือนพี่แท้ๆของการคอยช่วยเหลือ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วเป็นผู้ชายคนแรกที่การเนี่ยไม่คิดที่จะห่วงเนื้อห่วงตัวกับเขาเพราะคิดว่า หน้าตาเขาเป็นอาวุธอยู่แล้ว <laughs> ล้อเล่นค่ะ แต่ว่ารักเขาค่ะ เวลา ก็อยากฝากบอกพี่ตีว่า อยากให้พี่ตีเนี่ยดูแลตัวเอง อยากให้พี่ตีเนี่ย เจอคนที่ดีไวๆเจอคนที่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็อยากให้สกปรกมาก แล้วก็หอก็ถ้าไม่ หาคนมาดูแลได้แล้ว แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ขับรถมาจากกรุงเทพค่ะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ที่ลำปางทุกๆคนนะคะ วันนี้ถ้าเกิดไม่ได้รับการบริการอย่างใดการขออภัยด้วยค่ะ พูดไม่ออกแล้ว เสียงไม่มีแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมบทสัมภาษณ์อันนี้นะครับกับเพื่อนๆ ทุกคนแล้วก็ นะครับ ก็กล้องไหนครับกล้องกล้องกล้องนี้ ผมรักทุกคนนะครับ ผมรักทุกคนโอเคนะครับ สำหรับงานนี้นะครับก็ขอบขอขอบคุณเพื่อนเจ้าสาว เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่มีงานนี้ ให้ผมได้มาเจอเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็ เราต้องผมหาย ที่สำคัญครับ โอเค ทุกคนตบมือให้กับเจ้าสาวสุดสวยของเรา ครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันงานต่อไป เฮหน่อยเลย ต่อไปงานใคร
What our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white.